กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการกระปิบกระปรอยวิฮี สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับคือของกินที่ปอยแทบจะไม่เคยเห็นขายที่แมคโครนะครับอ่าแค่ฟังชื่อคอนเทนต์หลายคนก็อาจจะแบบเฮ้ยงงปอยพูดผิดหรือเปล่าพูดไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าอันนี้คือมาจากแมคโครทั้งห้าอย่างเลยนะครับสำหรับ อย่างแรกที่ปอยอยากจะนำเสนอทุกคนเลยก็คืออันนี้นี่อันนี้นะครับก็คือมันบดนี่เองนี่มันมาเป็นผงทุกคนอ๋อ เขาบอกวิธีทำก็คือแค่เอาเราเอาผงตัวนี้เนี่ยเทลงไปในหม้อหรือว่าในถ้วยแล้วก็เอาน้ำเทลงไปประมาณหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาเข้าไมโครเวฟหลังจากนั้นก็คือได้กินมันบดแล้วโอ้โห อันนี้ปอยว่าทำง่ายมากๆแล้วก็น่าจะออกมาอร่อยเพราะว่ารู้สึกว่าเขาน่าจะปรุงอะไรมาให้แล้วแหละไม่น่าจะออกมาแย่อ่ะอันแรกผ่านไปอันที่สองที่ปอยเจอแล้วรู้สึกสะดุดตามากๆนะครับที่แมคโครเนี่ยก็คือตัววัฟเฟิลตัวนี้นี่เองนี่อันนี้เนี่ยมันเป็นวัฟเฟิลที่สำเร็จรูปมาแล้วแต่ปกติที่ปอยเห็นตามร้านทั่วไปเนี่ยก็คือเป็นวัฟเฟิลที่เขาเอาไปทำเข้าเครื่องอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นแบบสำเร็จรูปอย่างนี้ประมาณนั้นทุกคนคือวัฟเฟิลเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำมาเป็นสำเร็จรูปแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมีสำเร็จรูปเลยก็เข้าไมโครเวฟแล้วก็กินได้เลยอันนี้เนี่ยไม่น่าจะยากอันต่อมาอันที่สี่คืออันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเกิดมาไม่เคยไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นเลยว่ามันมีอะไรอย่างนี้อันนี้มันคือ เขาเรียกว่า plant based burger patty มันคือเบอร์เกอร์เนื้อจากพืชนะครับอันนี้เนี่ยคือปอยไม่เคยเห็นเลยจริงๆว่ามันเป็นมันมันทำมาจากพืชหมดเลยนะมันคือเบอร์เกอร์ที่เรากินตามแบบแฮมเบอร์เกอร์ทั่วไปที่ใส่หมูใส่เนื้อใส่ไก่อะไรเงี้ยแต่คืออันนี้มันเป็น มันน่าจะเป็นทำ feel feel คล้ายๆแบบเป็นแผ่นหมูอะไรเงี้ยแต่คือมันทำมาจากพืชหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือกินแล้วก็คือไม่อ้วนอันนี้เป็นอาหารลดน้ำหนักที่ปอยจะเอาไปใช้ที่บ้านเหลือเทปนี้ปอยก็จะเอากลับไปกินอันนี้เนี่ยช่วยปอยได้แน่นอนอ่าอันต่อมาคืออันนี้เนี่ยก็สะดุดตานิดนึงแต่ว่ายังไม่ได้มากนักแต่คือมันแปลกจริงทุกคนมันคือน้ำมะนาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันเป็นแช่แข็งตอนแรกคือมัน freeze แช่แข็งหมดแล้วนะแต่ว่าอันนี้มันละลายนิดนึงนะเพราะว่าอากาศบ้านเรามันเย็นเกินไปประมาณนี้ทุกคนอันนี้เนี่ยคือปกติน้ำมะนาวทั่วไปที่เรากินเนี่ยมันจะมีการผสมปรุงแต่งใส่อะไรบางอย่างเข้าไปให้มันกลายเป็นน้ำมะนาวแต่อันนี้เนี่ยมันคือน้ำมะนาวคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แช่แข็งนะครับเขาเน้นย้ำว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่ได้ใส่อะไรคือปอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยกินมะนาวแท้หรือเปล่าหรือว่าเป็นมะนาวที่เขาปรุงแต่ก็ เดี๋ยวลองกินดูว่ามันจะเปรี้ยวจริงหรือไม่นะครับสำหรับอันนี้สำหรับอันสุดท้ายมันคืออันนี้ปอยรู้สึกว่าอยากจะภูมิใจเสนอให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนได้รับรู้นะครับว่าที่แมคโครเนี่ยมีขายสินค้าชนิดนี้นั่นก็คือ นั่นก็คือ ซาลาเปาไส้ทุเรียนนั่นเองนะครับอ่า อยากจะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นซาลาเปาที่ทำเป็นไส้ทุเรียนเลยนะครับปกติก็จะเห็นเป็นแบบ ซาลาเปาหมูสับซาลาเปาหมูแดงซาลาเปาไส้ครีมอะไรทำนองนี้แต่อันนี้ถือว่าหน้าตาเนี่ยคือมันมันมีความทำเป็นแบบ เปลือกทุเรียนด้วยนะเห็นไหมประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ปอยว่าน่าจะเป็นตัวแป้งของซาลาเปาแต่เขาทำออกมาน่ารักมากนะสำหรับตัวซาลาเปาไส้ทุเรียนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้าอย่างที่เราจะนำมารีวิวสำหรับของที่เราซื้อจากแมคโครนะครับอ่าก็เดี๋ยวขอเวลาไปเตรียมตัวให้มันสุกแล้วก็เสร็จพอดีทุกอย่างสำหรับห้าอย่างนี้นะครับก็ขอเวลาสักห้านาทีเดี๋ยวมาฟรึด
A few moments later.
กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผ่านเวลาไปทั้งหมดประมาณ สามวิเท่านั้นเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับแต่เรื่องจริงเนี่ยคือนานมากกว่าจะเสร็จอ่ะมาถึงอันแรกนะครับนี่มันคือวัฟเฟิลตะกี้นะครับที่อยู่ในห่อที่เราเห็นตะกี้นะแต่วันนี้เราอุ่นเรียบร้อยแล้วและก็ก่อนที่เราจะกินกันเนี่ยเรามีตัวช่วยอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือ maple syrup นะครับแล้วก็อันนี้คือซอสแยมสตรอเบอรี่นะครับก็ลองกินเปล่าๆก่อนแล้วกันว่ามันจะรสชาติประมาณไหนนี่นะ คาดหวังเยอะมากเลยนะสำหรับวัฟเฟิลเนี่ย นะสามสองหนึ่ง เรื่องความคิดปอยที่ปอยคิดถึงรสชาติอันเนี้ย มันตอบโจทย์มากสำหรับอันนี้คือปอยรู้สึกว่ากินเปล่าๆได้เลยไม่จำเป็นต้องใส่ไซรัปหรือว่าใส่แยมสตรอเบอรี่เพิ่ม แต่อยากจะลองใส่ไปเหมือนกันว่ามันจะอร่อยเพิ่มขึ้นแค่ไหนเพราะฉะนั้นขอใส่เป็นตัวไซรัปก่อนแล้วกันนี่ประมาณนี้ หลายคนดูตอนดึกก็คงแบบ น้ำลายสอดิ อ่ะอุ๊ยผิดประมาณนี้นี่เราจะลองกินก่อน อันนี้คือชิ้นนี้ใส่ไซรัปนะทุกคนเดี๋ยวลองตัดให้ดูลองดูนะอ่ะ อือหือ โคตรดี อันนี้แบบ ใช่เลยกินปุ๊บแล้วมีพลังงานมากเลยอันนี้ใส่แยมสตรอเบอรี่เข้าไปดูว่ามันจะอร่อยเหมือนไอตัวไซรัปนี่หรือเปล่า แกะก่อน แล้วก็ไม่มีใครบอกเลยว่ายังไม่แกะอ่าแกะเสร็จแล้วนะครับทุกคนหลังจากนี้เราก็จะใส่เข้าไปนี่ แค่ตรงนี้พอเดี๋ยวเปลืองแต่นี้ก็น่าจะอร่อยเหมือนกันน่าจะ feel คนละแบบเพราะว่าสตรอเบอรี่ก็น่าจะเปรี้ยวๆ อืมอร่อย เหมือนเหมือนขนมปังทาแยมสตรอเบอรี่ทั่วไปเลยอันเนี้ยประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับวัฟเฟิลชิ้นแรกถือว่าผ่านแล้วก็ชอบมากอันนี้ให้คะแนนเต็มสิบ เก้าเต็มสิบแล้วกันเพราะว่าชอบของหวานแต่ว่าเอ้ยพูดผิดเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่กินของหวานบ่อยแต่ไม่ชอบของหวานนะแต่รู้สึกว่าอร่อยมากอันนี้เก้าเต็มสิบ ผ่านไปสำหรับจานแรกนะครับจานต่อมาเชิญมาครับสำหรับอันต่อไปเนี่ยหลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันคือของซื้อจากแมคโครหรือเปล่าเนี่ยมันคือของห้าชิ้นที่เรียงกันตะกี้อยู่หรือเปล่าอันนี้เนี่ยมันคือ มันบดนะทุกคนลองชิมชิมแบบนิดนึงก่อนแล้วกันนะ ขอชิมอีกรอบนึง ทำไมอ่ะทำไมรู้สึกว่ามันมันมันเกือบจะใช่แล้วนะแต่ว่ามันยังไม่ใช่ทุกคน ปอยรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ย มันมีความเป็นมันบดอยู่นะแต่แค่เราอาจจะทำผิดสูตรหรือเปล่าผิดสูตรจากที่เขาบอกให้เราทำรู้สึกว่าน้ำมันอาจจะเยอะเกินไปมันทำให้ไม่มีความเหนียวของมันบดแล้วก็ รสชาติเนี่ยอาจจะต้องแบบปรุงใส่อะไรเพิ่มไปหน่อยเพราะว่าปกติเนี่ยมันบดมันจะมีการราดน้ำเกรวี่เข้าไปครับแต่ว่าสำหรับอันนี้เนี่ยมันเป็นมันบดเปล่าๆมันก็เลยอาจจะแบบ อาจจะยังไม่ครบองค์ประกอบของมันบดเท่าไหร่มันก็คือมันบดแหละทุกคนแต่แค่น้ำมันเยอะไปแล้วก็ไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับมันบดที่ซื้อกินตามปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยปอยรู้สึกว่าให้คะแนนมันบดเนี่ยประมาณเจ็ดเต็มสิบแล้วกันเจ็ดเต็มสิบเพราะว่ารู้สึกว่า ทางของพวกเราเนี่ยอาจจะยังทำไม่ค่อยดีเพราะว่าน้ำมันเยอะเกินประมาณนี้ครับทุกคนก็ให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันสำหรับวันนี้อ่า ฟริวกลับมาที่เมนูที่สามนะครับสำหรับเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ธัญพืชนะครับอ่าเน้นย้ำก่อนนะทุกคนว่าที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้มันคือที่ทำมาจากพืชล้วนๆนะทุกคนมันไม่ใช่เนื้อสัตว์หรือว่าเนื้ออะไรนะมันคือทำมาจากพืชล้วนๆแต่ว่าหน้าตาทุกคนให้ดูหน้าตาอะมันเหมือนกับเนื้อบดหมูที่เขาใส่ไปในแฮมเบอร์เกอร์มากๆมันไม่ได้ไม่ได้มีความแตกต่างเลยนะทุกคนอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูนะ เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง กินไปมันเหมือนเนื้อสัตว์อ่ะมันเหมือนเนื้อมันเหมือนแฮมเบอร์เกอร์หมูจริงๆแหละแล้วรสชาติคือแบบ เค็มกำลังดีคือทุกอย่างมันกำลังดีหมดเลยอ่ะรู้สึกว่า อันนี้เนี่ย เป็นอาหารที่ตอบโจทย์สำหรับปอยมากเพราะว่าปอยลดน้ำหนักอยู่ช่วงเนี้ย อันนี้นี่แหละที่ทำให้ปอยผอมได้จะลองใส่ซอสมะเขือเทศดูว่ามันจะเพิ่มความอร่อยแค่ไหน อันนี้คือดีมากอันนี้ก็เกิดมาเพิ่งเคยเห็นจริงๆนะ ว่ามันมีแฮมเบอร์เกอร์ที่เป็นธัญพืชอย่างเงี้ย แทบไม่มีความต่างเลยและรู้สึกว่าส่วนตัวปอยชอบอันนี้มากแล้วมันกินง่ายมากๆทุกคนตั้งแต่ทำกะปริบกะปอยมานะครับที่จำความได้นะคือไม่เคยให้อันไหนเต็มสิบนะแต่อันนี้เนี่ยคือมันเกินต้านจริงๆทุกคนอันนี้เป็นสิบเต็มสิบเลยครับ ต่อมาฟึ๊บกลับมาสำหรับขนมชิ้นสุดท้ายของเรานะครับมันเป็นชิ้นที่ทุกคนรอคอยปอยเชื่ออย่างนั้นนะครับทุกคนปอยรู้สึกว่าคนที่ดู อี พี นี้อยู่เนี่ยรอไอ้เจ้าซาลาเปาทุเรียนนี่อยู่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปอยจะเริ่มแกะกระดาษออกก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่าหน้าตามันมีความเป็นซาลาเปาทั่วไปเลยแต่แค่มันจะมีไอ้ตัวก้านเนี่ยเพิ่มขึ้นมา แต่แต่แข็งอยู่นะตัวก้านเนี่ย แต่ก่อนจะกินขอบอกก่อนนะทุกคนว่าประมาณ แปดปีได้ที่ปอยไม่ได้กินทุเรียนเลยแปด แปดถึงสิบปีประมาณนี้เลยปอยรู้สึกได้ว่าปอยไม่เคยกินทุเรียนแล้วก็ไม่เคยแตะทุเรียนเลยอันนี้เนี่ยจะเป็นแปดปีที่รอคอยว่าปอยจะกลับมากินทุเรียนอีกรอบหนึ่งทุเรียนมันต้องภูมิใจในตัวปอยลองดู อืมเหม็นว่า มันมีความเป็นเหมือนทุเรียนจริงๆทุกคนมันเป็นความแบบกลิ่นทุเรียนอะไรก็ดูเป็นทุเรียนได้หมดเลยอะ ไอรู้สึกว่าตัวแป้งเนี่ยมันเหมือนแป้งซาลาเปาทั่วไปเลยแต่แค่ต่างกันตรงไส้ซาลาเปานั่นก็คือไส้ทุเรียนนั่นเองแต่จะลองกินไอตัวก้านนี่นะ เพราะว่าตัวก้านก็เป็นขนมแป้งเปล่าๆแหละ ใช่ไหม โอ้โห ก้านแข็งวะ มันคือขนมปังเปล่ามันคือตัวแป้งเปล่าสำหรับตัวก้านอันเนี้ย ใครที่อยากจะลองซื้อกินตามปอยเนี่ยก็ลองซื้อได้นะเพราะว่าปอยรู้สึกว่าอาจจะมีหลายคนที่กินทุเรียนอยู่แล้วแล้วก็อยากลองซื้อไปกินแต่สำหรับปอยก็คือ ไม่ได้กินทุเรียนก็เลยจะบอกว่าเจ็ดเต็มสิบแล้วกันให้ความ create แล้วก็ความตัวแป้งมันอร่อยแต่ตัวไส้เนี่ยก็คือไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ก็ใครที่รักทุเรียนหรือว่าเป็นสายทุเรียนเนี่ยน่าจะชอบแน่นอนนะครับสำหรับสิ่งสุดท้ายนะครับที่สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับนั่นก็คือน้ำมะนาวคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แช่แข็งของ Frozen Lime Juice นะครับนี่อันนี้เนี่ยตอนแรกอ่ะคือมันมาเป็นน้ำแข็งอ่ะทุกคนอย่างที่ปอยบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะว่ามันแข็งมันเป็นช่องฟรีซมาหมดเลยแต่ว่านี้เราเอาไปละลายกับน้ำอุณหภูมิห้องก็จะกลายเป็นน้ำประมาณอย่างนี้นี่อยากจะบอกสรรพคุณด้วยนะเขาเขียนหลายอย่างมากเนี่ยนามสลากข้างหลังนะครับเขาบอกว่าสามารถนำไปทำเครื่องดื่มอื่นๆได้หรือว่าเครื่องดื่มตามน้ำผลไม้หรือว่าน้ำมะนาวสดอะไรเงี้ยสามารถนำไปทำได้นะครับและยังสามารถเป็นส่วนประกอบของขนมต่างๆได้โอ้โห เดี๋ยวลองชิมดูนะว่ามันจะ เป็นยังไงสำหรับน้ำมะนาวคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหกลิ่นก็คือมะนาวเลยทุกคนกลิ่นแบบมะนาวเลยอะ โคตรเปรี้ยว รู้สึกว่ามันเป็นน้ำมะนาวที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วก็คั้นสดๆมาเพราะว่าตะกี้พอกินไปคำแรกรู้สึกว่าแบบควบคุมตัวเองไม่ได้เลยนะครับ หน้ามันไปเองไปหมดเลยลองกินอีกทีนึง อืมอันนี้สิมะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอันนี้คือ ไม่มีรสชาติอื่นเลยทุกคนมีแต่ความเปรี้ยวเท่านั้น สำหรับอันนี้เนี่ยปอยรู้สึกว่า มันเป็นมะนาวคั้นสดร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆมันควรได้สิบเต็มสิบสำหรับน้ำมะนาวนี้เพราะรู้สึกว่ามันมันเปรี้ยวจริงๆแล้วมันเปรี้ยวถึงใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับไอตัวน้ำมะนาวอันนี้เนี่ยเขาเคลมบอกนะเขาบอกมานะว่ามันสามารถแช่แข็งแล้วก็เก็บไว้ได้ถึงสองปีนะทุกคนโอ้โห เก็บเป็นฟอสซิลอ่ะเก็บจนแบบจนลากขึ้นอ่ะสำหรับอันนี้คือแบบสองปีเต็มๆเก็บได้ไม่มีเสียนะก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับห้าอย่างที่เรานำมารีวิวนะครับก็อันแรกเลยนะก็คือมีน้ำมะนาวตัวนี้อันต่อไปก็คือซาลาเปาทุเรียนแล้วก็มีเบอร์เกอร์หมูที่ทำมาจากพืชนะครับนี่อันนี้คือชอบมากๆนะแล้วก็ให้เต็มสิบไปแล้วด้วยอันต่อมาก็คือมันบดนี่เองนะและอันสุดท้ายก็คือตัววาฟเฟิลนะครับนี่ ก็สำหรับของทั้ง ห้า อย่างนี้นะครับสำหรับตัวปอยเนี่ยปอยรู้สึกว่ามันเป็นของแปลกตาของปอยจริงๆนะครับแต่สำหรับบางคนหรือบางท่านเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำมะนาวเนี่ยก็เคยเห็นทั่วไปอยู่แล้ว แต่สำหรับปอยนะครับปอยขอเน้นย้ำนะสำหรับตัวปอยเองเนี่ยปอยยังไม่เคยเห็นของทั้ง ห้า อย่างนี้นะครับที่วางขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ก็ใครที่มี ไอเดียอะไรหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรอยากจะคอมเมนต์บอกปอยนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ตามช่อง YouTube นะครับที่เราลงคลิปนี้นะครับก็คือช่อง Tricreation นั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับก่อนจะจากลากันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีกดกระดิ่งด้วยตรงนี้กริ๊งกริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ
ประดิษฐ์มโนธรรมนะครับเป็นไก่ทอดสูตรคลาสสิกนะครับวันนี้ลดราคาพิเศษให้กับลูกค้าสาขาประดิษฐ์มโนธรรมกันเลยนะครับ
ข้างในมาสุกแล้ว